สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เวลาเที่ยงครับ เที่ยง มาฮอดงานพอดี เวที คนกำลังเริ่มมาแล้ว แฟนคลับทั้งหลายก็พากันไปถ่ายรูปนะครับ ก็เลยอยากมารีวิวให้เบิ่งก่อน โอ้โห อันนี้เวทีที่ 1 ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝั่งนั้นจะเป็นเวทีที่ 2 สาวน้อย 2 ครับ เวทีสาวน้อยเสดิร์ดลำเพลินนะครับ สาวน้อยลำเพลินครับ ฉะนั้นเที่ยวนี้ก็กำลังเตรียมงานครับ กำลังเตรียมงาน เตรียมงาน ทางเข้า ทางพุ้นสิเป็นทางเข้าครับ มีจอ LED ตอนนี้เที่ยงๆ ครับ โอ้ อันนี้เป็นสาวน้อยรถแห่ครับ สาวน้อยเต้ยเสดิร์ด สิเริ่มบรรเลงประมาณบ่าย 3 ครับ สองคัน สองคันเลย สองคันเลย เริ่มบ่าย 3 ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมการ ทั้งเวทีทั้งหยังกำลังเตรียมการอยู่ บ่ทันแล้วหมดครับเนี่ย ยังไม่เสร็จหมดนะฮะ จะมีบางช่วง มาเบิ่งบรรยากาศกันก่อน บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศครับ แฟนคลับ FC กำลังมานะครับ ช่วงนี้ประมาณเที่ยงๆ นะครับ ช่วงนี้เที่ยงนิดๆ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวประมาณบ่าย 3 ก็สิเริ่มนะครับ ไปอยู่ทางบ้านนะครับเด้อ สนใจอยากมาเบิ่ง มื้อนี้เป็นวันปิด วันปิดฤดูกาลนะครับ วันปิดฤดูกาล ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ พี่น้อง สนามกีฬาบ้านแพง พากันมาเบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ